เกิดอะไรขึ้นแฮชแท็กเป๊กผลิตโชคติดเทรนด์ทวิตแฟนคลับเดือดระอุ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ กับแฮชแท็กที่ร้อนแรงเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจซุปตาขวัญใจมหาชนสำหรับเป๊กผลิตโชคนะครับ หลังจาก comeback กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว ก็มีความปังความฮอตนะครับ และก็มีแฟนคลับนะครับก็คือชาวนุชนั่นเอง มาติดตามกันอย่างมากมายนะครับแต่ล่าสุดนะครับก็เกิดดราม่าสนั่นโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว เมื่อแฮชแท็กนะครับเป๊กผลิตโชคติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งหลังมีคนเอารูปของเป๊กนะครับไปโพสต์ใน Facebook และเขียนแคปชั่นว่าฟิลเตอร์ ไอ จี มาเอง แต่งานนี้กลับเป็นประเด็นนะครับแบ่งออกเป็น สองฝั่งนะครับบางคนเนี่ยก็มองว่าเป็นการแซวเล่นขำๆนะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเหล่านุชนะครับกลับมองว่าเป็นการแขวนนะครับคือมีเจตนาให้คนเข้ามาบูลลี่รูปร่างหน้าตาของนักร้องหนุ่มเป๊กผลิตโชคนั่นเองนะครับและดูเหมือนนะครับเรื่องราวมันจะบานปลายใหญ่โตนะครับเมื่อป้อมนะครับโลโมโซนิกมีการแชร์ภาพดังกล่าวจนเกิดดราม่านะครับทัวร์ลงสนานก่อนจะลบโพสต์นั้นทิ้งออกไป และได้ออกมากล่าวคำขอโทษนะครับพร้อมกับชี้แจง และต่อมานะครับบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy เนี่ยต้นสังกัดของเป๊กผลิตโชคเนี่ยได้ออกมาประกาศเตือนต่อผู้โพสต์และแชร์หรือหรือแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เกิดความเสียหาย หรือความเข้าใจผิดแก่ศิลปินนะครับและจะดำเนินคดีทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์และชื่อเสียงของศิลปินต่อไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องร้อนๆนะครับบนโลกโซเชียลนั่นเองนะครับ